ตำรวจจากกองปราบปรามการค้ามนุษย์ร่วมกับเจ้าที่ตำรวจสันติบาลเพชรบูรณ์ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจฝ่ายสืบสวนโรงพักเมืองเพชรบูรณ์นำหมายจับศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ที่จอจาน หกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าทำการจับกุมตัวพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดจอมศรีในข้อหากระทำอนาจารผู้อายุกว่า สิบแปด ปีโดยสามารถจับกุมตัวได้ที่วัดไซย้อยหมู่ที่ สิบ ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยจับผู้ต้องหาอีกสองรายคือนายสุพจน์ภาพสิงห์หรืออดีตพระครูวินัยทรสุพจน์อายุ สามสิบสี่ ปีซึ่งเป็นพระใกล้ชิดอดีตพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์ที่เข้าไปเสนอผลประโยชน์ขอเคลียร์กับเจ้าของร้านค้าที่ปรากฏในคลิปแต่ได้ลาสิกขาไปหลังคลิปโผล่ออกมารวมถึงนายวีรยุทธ์กงทันอายุ สามสิบสอง ปีคนขับรถในข้อหาพาผู้ต้องหาหลบหนีและให้ที่พักพิงจากนั้นนิมนต์มาทำการลาสิกขากับเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ที่วัดมหาธาตุพระอารามหลวงเสร็จแล้วนำตัวอดีตพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์หรือชื่อทางฆราวาสคือนายประมิตรมีบุญมาอายุ ห้าสิบสี่ ปีพร้อมด้วยนายสุพจน์และนายวีรยุทธ์คนขับรถส่งเจ้าที่ตำรวจสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์โดยไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพหรือสัมภาษณ์แต่อย่างใดทั้งนี้นายสุพจน์ภาพสิงห์อายุ สามสิบสี่ ปีหรืออดีตพระครูวินัยทรสุพจน์กล่าวหลังจากเจ้าที่ทำการสอบสวนว่าตนเองนั้นรู้จักกับพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดจอมศรีมาระยะหนึ่งแล้วปกติจะจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักแต่มาในพรรษานี้มาจำพรรษาอยู่กับพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์ที่วัดจอมศรีเพื่อเตรียมจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตซึ่งโดยปกติแล้วพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์เป็นคนที่มีลักษณะกระตุ้งกระติ้งส่วนที่จะมีอะไรกันนั้นตนไม่ขอพูดให้ไปสอบถามหลวงพ่อเองทางนี้ที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ช่วยสังคมมามากส่วนภาพคลิปการโอบกอดพนักงานนั้นตนรู้ดีว่าเป็นการไม่เหมาะสมโลกติเตียนแต่ทั้งนี้เพื่อไม่ให้ศาสนามัวหมองตนและหลวงพ่อจึงขอลาสิกขาเพื่อมาต่อสู้คดีในทางโลกส่วนภาพในคลิปที่มีพระรูปหนึ่งนำซองขาวไปให้พนักงานผู้หญิงที่ร้านนั้นยอมรับว่าเป็นตนเองแต่ไม่ได้ที่จะให้ปิดเรื่องแต่อย่างใดเป็นการขอโทษมากกว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับบรรยากาศการนำตัวพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์มาทำการลาสิกขาที่วัดมหาธาตุนั้นปรากฏว่าตำรวจได้นำพระขึ้นรถและขับหลบหนีการติดตามทำข่าวของสื่อมวลชนอย่างรวดเร็วเมื่อลาสิกขาแล้วนำมาสอบสวนที่โรงพักเมืองเพชรบูรณ์โดยไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพหรือสัมภาษณ์อดีตพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์แต่อย่างใด ทั้งนี้ได้มีการแจ้งข้อหาพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์หรือนายประมิตรมีบุญมาคือกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายตามคลิปภาพที่ปรากฏในโซเชียลและแจ้งข้อหานายสุพจน์ภาพสิงห์อายุ สามสิบสี่ ปีและนายวีรยุทธ์กงทันว่ากระทำผิดฐานร่วมกันช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำผิดหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำผิดอันไม่ใช่ความผิดละหุโทษเพื่อไม่ให้ต้องรับโทษโดยให้พำนักแก่ผู้นั้นโดยซ่อนเร้นหรือโดยช่วยผู้นั้นโดยประการใดเพื่อไม่ให้จับกุมโดยผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธจากนั้นเจ้าที่ตำรวจจึงนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าขณะที่ตำรวจนำตัวอดีตพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์หรือหลวงเจ๊ขึ้นรถไปฝากที่ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่ามีอะไรจะชี้แจงหรือไม่ซึ่งอดีตพระครูวิเชียรปัญญาภรณ์หรือหลวงเจ๊ตอบว่าขอให้สังคมช่วยพิจารณาอย่าฟังความข้างเดียวว่าภาพที่เห็นเป็นการหยอกล้อเล่นหรือทำจริงตามที่ถูกกล่าวหาแต่ภาพได้ออกไปทั่วประเทศทั่วโลกแล้ว
เยอะถ้าเกิดว่าจะจะให้อย่างจะให้อย่างหลวงเจ๊น่ะสึกไปในทั่วประเทศมันคงจะมีไม่กี่วัดหรอก
ระดับเจ้าอาวาสนี่สาวเลยไหมครับ
สาวสาวแต่
สาวแต่ก็มีเยอะ
ไม่มีเบื้องต้นเท่าที่
ลูกศิษย์ผมติดไปด้วยเอาเขา
ยังไม่รู้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ที่ยังยังไม่รู้ ว่า จับระหว่างจับกุม
คดีนี้เหรอคะดิฉันเห็นคลิปแล้วดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ขำขันมากกว่าค่ะเพราะว่าก็แค่จับจับลูกๆแต่ว่า ไปไปไปใส่แบบว่าเยอะขนาดนั้นก็ก็ต้องรอดูในในในชั้นศาลต่อไปว่าเขาจะพิสูจน์กันยังไงอะเนาะแต่ว่าความจริงเป็นยังไงก็คือเราก็เห็นอย่างนั้น เรามุมมองของเรานะว่าหลวงนะก็อาจจะไปเอ็นดูแกชอบเอ็นดูเด็กอะแกชอบส่งเด็ก เรียนหนังสือมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นมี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 เด็กที่แจ้งเกิดกับแกที่เป็นนักเรียนนะคะในในตำบลน้ำร้อนนี่เขาก็จะรู้จักแกดีแกก็เป็นคนกว้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เนี่ยคือเรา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 มองในในคลิปอะเรามองเหมือนกับเป็นการการหยอกกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าท่านมีพฤติกรรมแบบนี้มาเนี่ยเป็นสิบปีแล้วนะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็แอนตี้อยู่ตรงนี้คิดไงบ้างฮะ
ตรงนี้มันเป็นมันตรงนี้ชาวบ้านแอนตี้แต่ว่าใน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 ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือ ความดีของแกก็เยอะเพราะว่าแกน่ะได้พัฒนาในสิ่งที่มันไม่เคยเกิดในตำบลเลยอย่างเช่นสมัยก่อนโทรศัพท์ ที โอ ที เนี่ยแกเอาเข้าไปก่อนเป็นเป็นหมู่บ้านแรกทั้งที่ตำบลวารีอยู่ไกล แล้วก็ ในส่วนของแกแกมีการเอ็นดูเด็กเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับแกมีหลานเป็นผู้ชายเยอะ แล้วก็เอาหลานมาอยู่ด้วยคือเหมือนเหมือนเหมือนเลี้ยงหลานเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นมาคนก็จะมองว่ามี การเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เชื่อไหมว่า แกตุ้ยเด็กนะเชื่อไหม
ไม่เคยเห็นนะคะก็ไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อเพราะว่าแกบวชมาตั้งแต่เป็นเณรตั้งแต่คือคือบวชเป็นเป็นตั้งตั้งแต่เป็นเณรแล้วก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ๊ะแล้วแล้ว
ไอ้พฤติกรรมตุ้งติ้งเนี่ยเป็นไปเป็นไปได้แต่เรื่องไม่ไอ้เรื่องตุ้ยเนี่ย
ลักษณะคล้ายคลึงเนี่ยใช่จริงค่ะ
ฮะ
เออแต่ว่าไอ้ส่วนนั้นน่ะหนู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 คิดว่า ถ้าเขามีหลักฐานก็ก็ค่อยว่าไปตามนั้น
อืม แล้วที่ว่ามีชาวบ้านมาขับไล่เนี่ยมันมีอะไรเรื่องไง
มีค่ะอ่าเรื่องของชาวบ้านเนี่ยก็คือมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า อยากได้ผลประโยชน์ของทางทางวัดนะคะตั้งวัดขึ้นมาเองทำทำเป็นแบบว่าหาผ้าป่ากฐินเข้ามาเพื่อที่จะเอาเงินเข้าบัญชีตัวเอง
เข้าเข้ามาทุกช่องเลย
หมดเหรอคะ อ๋อ อะไรขึ้นรถไป เนี่ย ที่ ขับรถพาหนี ค่ะตำรวจก็ไปแต่ตำรวจก็ไม่รู้นะมองมีตำรวจสักคนเลย
นี่เรา
ตอนนี้ก็คือจับที่พระ
จริงไหม
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาจับกลุ่มมาให้ตรวจสอบรายละเอียดอีกทีนึง
ของมิตร
บ้างครับ
ก็ใช้พิจารณาหน่อยก็แล้วกัน
อุ้ยอุ้ยอย่าฟังพี่
ครับ
พิจารณาหน่อยกันหน่อยก็แล้วกันอย่าฟังความข้างเดียว
เหรอครับ อาจารย์อยากชี้แจงกับสังคมไหมครับกับภาพที่ทำไปในคลิปที่เกิดเหตุนะครับ
ก็สังคมเขาก็เห็นแล้วล่ะว่าตั้งใจทำหรือว่าทำเล่น คนเชื่อก็ว่าทำเล่นก็มีคนเชื่อว่าทำจริงก็มีแล้วแต่เขาเขาเห็นกันหมดทั่วประเทศแล้วทั่วโลกแล้ว
ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไม่ทันสั่ง